ก็เป็นเพราะว่าสังคมนะโดยเฉพาะเช่นเลือกตั้งอย่างนี้นะก็เป็นใครๆก็พูดถึงเรื่องซื้อเสียงขายเสียงเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนก็พูดกันอยู่เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นคอร์รัปชันอย่างหนึ่งที่เด็กๆใครๆก็มันก็ฟังอยู่ก็รู้สึกก็เป็นนี่เป็นธรรมดา อ๋อผิดแน่นอนอยู่แล้วนะผิดแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้เรื่องเลือกตั้งแล้วก็ขายเสียงซื้อเสียงก็ไม่ดี เด็กๆต้องมีกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรนะก็คนที่สอนเป็นอะไรผิดอะไรถูก อันนี้ก็เป็นแล้วก็รู้สึกตัวว่าผิดก็พูดง่ายๆก็เป็นการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นมนุษย์มนุษย์แปลว่าใจสูง มาเป็นได้เนี่ยก็เพราะว่าใครๆก็รู้อยู่ว่า คอร์รัปชันนี่ไม่ดี